นะครับมาดูเหรียญกาญจนาทองแดงนะครับ ดูกาญจนาทองแดงนะครับ ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกราคาหน้าเหรียญนะครับ ไม่มีหน้าเหรียญว่าห้าบาทสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก นะครับไม่รู้เป็นเหรียญอะไรเดี๋ยวดูด้านหลังเดี๋ยว จับพลิกดูด้านหลังว่าเขียนจะเขียนว่ายังไง แต่เงินแท้นะครับ เงินแท้ๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ อ่ะ อืม เอาเลยเจ้าพุทโธ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังเขียนว่า ฉลองศิริราช สมบัติ ฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบปีนะครับเขียนด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังกาญจนาภิเษก รัชกาลที่เก้านะครับวันที่เก้ามิถุนายนสองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็นทองแดง ไม่ระบุนะครับไม่หน้าเหรียญไม่มี สิบบาทก็ไม่เขียนห้าบาทก็ไม่เขียนน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก ไม่ปลอมนะครับไม่ปลอมนะครับ เหรียญแท้เลยนะครับ เหรียญหายากนะครับเหรียญนี้ ไม่ได้ใช่ทั่วไปนะครับมันอยู่ กับที่สั่งจองมานะครับเป็นเหรียญที่สั่งจองมานะครับ ไม่มี การหมุนเวียนในตลาดนะครับเพราะเป็นเหรียญสั่งจองที่ระลึก เหมือนกับเงิน ที่ทำออกมาแปลกๆแล้วก็ให้คนไปจองที่ธนาคารออมสินอย่างนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับทองแดงแท้ๆเลยนะครับทองแดง ไม่มีฟันเฟียงนะครับ ไม่มีฟันเฟียง ผมเลยลงให้ดูถ้าเห็นก็เก็บไว้ไปนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกไว้เผื่อลูกเผื่อหลานนะครับ เผื่อหลายปีไป ก็จะมีราคาแพงนะครับ ไม่ระบุนะครับไม่สิบบาทห้าบาทก็ไม่ ไม่เขียนนะครับ ยี่สิบบาทก็ไม่เขียน ร้อยบาทก็ไม่เขียนไม่มีนะครับแต่เหรียญ แต่เหรียญอื่นเขาจะมีห้าสิบบาทมีร้อยบาทเป็นเหรียญนะครับ สองร้อยห้าสิบก็มี ร้อยบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับมีทุกอย่างนะครับ เหรียญนี้ไม่เขียนนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบปี นะครับนี่ ครบห้าสิบปีนะครับ กาญจนาภิเษก รัชกาลที่เก้า วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ฉลองศิริราชสมบัติ ครบห้าสิบปีนะครับ ตอนในหลวงห้าสิบปีนะครับท่านทำมา ออกแบบออกลายมานะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันถ้าเห็นเก็บเลยนะครับ มีราคาแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ